สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันจันทร์ 15 เมษายน 2024 เป็นวันจันทร์ในสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลปัสกา วันนี้นำเอาบทอ่านจากคำอธิบายจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่ 1 โดยนักบุญเบดาผู้น่าเคารพเป็นพระสงฆ์นะครับ หัวข้อบอกชนชาติได้รับเลือกสรรเป็นสมณราชตระกูลกล่าวถึงประชากรของพระเจ้านั่นเอง ท่านเป็นชนชาติที่ได้รับเลือกสรรเป็นสมณราชตระกูล คำชมเชยนี้โมเสสได้กล่าวกับประชากรของพระเป็นเจ้าในครั้งกันโน้น แต่บัดนี้ท่านอัครสาวกเปโตรได้ใช้กล่าวกับนานาชาติและเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องเพราะนานาชาติได้รับความเชื่อในพระคริสต์เจ้า พระองค์ได้เป็นดังศิลาหัวมุมได้นำนานาชาติมาสู่ความรอดซึ่งเคยเป็นของชาวอิสราเอล นักบุญเปโตรเรียกนานาชาติว่าเป็นชนชาติที่รับเลือกสรรเพราะพวกเขาได้รับความเชื่อก็เท่ากับว่าพวกเขาแยกตัวออกจากผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมรับศิลาทรงชีวิต และทำตนให้เป็นผู้ถูกทอดทิ้งนานาชาติเป็นสมณราชตระกูลเพราะพวกเขาเข้ามาร่วมในพระกายของพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ และมหาสมณะแท้จริงในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์ประทานอาณาจักรแก่พวกเขาในฐานะที่เป็นมหาสมณะพระองค์ทรงชำระเขาให้หลุดพ้นจากบาป โดยถวายพระโลหิตของพระองค์เป็นเครื่องบูชานักบุญเปโตรเรียกพวกเขาว่าเป็นสมณราชตระกูล พวกเขาต้องระลึกอยู่เสมอว่าพวกเขามีหวังในพระอาณาจักรนิรันดรและจะต้องเจริญชีวิตปราศจากด่างพร้อยเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า เขาถูกเรียกว่าเป็นชาติศักดิ์สิทธิ์เป็นประชากรที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้านักบุญเปาโลแปลคำสอนของประกาศกว่าผู้ชอบธรรมของ เรานั้นจะเจริญ ชีวิตด้วยความเชื่อแต่ถ้าเขาถอยหลังเราจะไม่มีความชื่นชมในตัวเขาอีก แต่ท่านนักบุญกล่าวต่อไปว่าเราไม่ใช่ประชากรชนิดที่ถอยหลังและเสียคน เราเป็นบุคคลที่ยึดมั่นในความเชื่อจนกว่าจะได้รับความรอด ในกิจการข้าสาวกมีบันทึกว่าพระจิตเจ้าได้ทรงแต่งตั้งท่านและก็เป็นผู้ดูแลใจใส่พระศาสนจักรของพระเป็นเจ้าซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่มาด้วยพระโลหิตของพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระผู้ไถ่เราให้กลับเป็นประชากรที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ดังสมัยโบราณประชากรอิสราเอลได้ถูกไล่ออกจากอียิปต์ด้วยเลือดลูกแกะในบทต่อไปนักบุญเปโตร กล่าวพาดพิงเป็นในถึงเรื่องราวในสมัยพันธสัญญาเดิมท่านอธิบายว่าเรื่องราวตอนนี้จะสำเร็จในชีวิตฝ่ายจิตโดยประชากรใหม่ของพระเจ้าเพื่อว่าเขาจะประกาศพระราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ชาวอิสราเอลได้รับอิสรภาพพ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์โดยโมเสส เขาได้ขับร้องเพลงชัยสรรเสริญพระเจ้าหลังจากได้ข้ามทะเลแดงและกองทัพของฟาโรห์จมน้ำตายแล้วในทำนองเดียวกันบาปของเราก็ได้รับการชำระล้างในศีลล้างบาปเราจึงต้องแสดงความกตัญญูอย่างเหมาะสมสนองพระคุณของพระเป็นเจ้า ชาวอียิปต์ผู้ได้ข่มเหงประชากรของพระเจ้า อาจเข้าใจว่าเป็นความมืดและความลำบากเขาเหมาะสมเป็นรูปหมายถึงบาปซึ่งเคยข่มขู่เราอยู่หลายครั้งแต่บัดนี้บาปนั้นถูกทำลายหมดสิ้นแล้วด้วยศีลล้างบาปการปลดปล่อยลูกหลานชาวอิสราเอลการเดินทางอันยาวนานสู่แผ่นดินพระสัญญาสอดคล้องกับธรรมล้ำลึกเรื่องการไถ่บาปเรากำลังเดินทางไปสู่ความสว่างสุขใสในบ้านสวรรค์ โดยมีพระสถานของพระคริสต์เจ้าเป็นผู้นำและชี้ทางให้แก่เราความสว่างจากพระสถานเปรียบได้กับกลุ่มเมฆและเสาไฟซึ่งปกป้องชาวอิสราเอลพ้นจากความมืดตลอดทางและนำเขาเข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาโดยเส้นทางที่น่าพิศวง คำอธิบายจดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่หนึ่งที่นักบุญเบดาพระสงฆ์ก็ได้อธิบายก็เป็นเรื่องราวที่อ้างถึงพวกเรานั้นก็เป็นชนชาติที่รับเลือกสรร เป็น คำว่าสมณราชตระกูลก็คือเป็นผู้ได้รับเลือกสรรให้มีส่วนใน พระเป็นเจ้ามีส่วนในความรักมีส่วนและก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะก็เปรียบเสมือนกับเป็นประชากรที่พระองค์ทรงเลือกสรรเป็นพิเศษในสมัยโบราณคือชาวอิสราเอลนั้นแต่ว่าในสมัยของเรานั้นโดยศีลล้างบาปที่เราได้รับเราก็กลับกลายเป็น ประชากรของพระเจ้าเป็นผู้รับเลือกสรร แน่นอนที่สุดก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นนั้นไม่ดีคนอื่นนั้นอะไรไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราก็เป็นพิเศษที่พระเป็นเจ้าโปรดให้เรานั้นได้รู้จักได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้านะครับในเวลาเดียวกันเราก็ต้องให้เกียรติเราก็ต้องคิดถึงเพื่อนพี่น้องของเราที่บางทีก็เขาก็อยู่รอบข้างเราเนี่ยนะครับแม้เขาจะไม่ได้รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้เป็นคริสตชนอะไรต่างๆเขาก็เป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงสร้างมาและก็เป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่และพร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็ ทำความดีให้เขาเป็นคนดีสักวันหนึ่งนั้นนะครับแน่นอนเขาจะรู้จัก ความดีเมื่อความดีนั่นก็คือพระเป็นเจ้าและเมื่อรู้จักพระเป็นเจ้าแล้ว เขาก็จะเป็นประชากรที่พระองค์รักและก็พระองค์ทรงดูแลจะเป็นสมณราชตระกูลเช่นเดียวกับพวกเราแต่ละคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน ความหมายนี้ในความเป็นสมณราชตระกูลของเราก็คือเรา รับเลือกเป็นพิเศษในการเป็นศิษย์ของพระเยซูเป็นผู้ที่มีความหวังว่าสักวันหนึ่งนั้นจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรในสวรรค์นี่เป็นความเชื่อนะความเชื่อของเราที่เป็นคาทอลิกแบบนี้แต่เวลาเดียวกันพี่น้องคนอื่นที่ไม่ได้เชื่ออย่างเราก็จะไปบอกเขาว่าเขาทำไม่ถูกอะไรก็คงไม่ใช่นะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและพระเจ้าก็จะมีวิธีการต่างๆที่จะให้เราซึ่งเป็นมนุษย์นั้นได้รับความรอดพ้น ด้วยวิธีการต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด